ว่า 50-50 ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลแต่ว่าคดีในวันที่9ถ้ารอดนะครับหรือไม่รอดสถานการณ์เนี่ยครับจะเป็นคนละแบบรอดก็เป็นอีกแบบหนึ่งไม่รอดก็เป็นอีกแบบ คือผมเนี่ยมองปรากฏการณ์ว่าไม่ว่าผลลัพธ์อย่างไรที่อธิบายให้ฟังถ้ารอดนี่นะครับอนุสาวรีย์ชัยไม่มีที่ยืนนะเอาง่ายๆก็จะเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งนะไม่รอดนี่ก็อีกสถานการณ์หนึ่งแม้กระทั่งคุณทักษิณเนี่ยที่คุณชัยว่ารอดทุกคดีเนี่ยนะครับคือวันคดีวันที่22ก็ไม่มีใครอยากจะเถียงนะครับคิดว่า 50-50 ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลแต่ว่าคดีในวันที่9ถ้ารอดนะครับหรือไม่รอดสถานการณ์เนี่ยครับจะเป็นคนละแบบรอดก็เป็นอีกแบบหนึ่งไม่รอดก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะอธิบายเส้นทางทางการเมืองของประเทศถัดจากนี้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าผลแบบไหนนะครับก็จะมีคำตอบ1 2 3ถัดจากนั้นไปในทุกสถานการณ์ทีนี้เนี่ยนะครับกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ชายแดนณขณะนี้นี่เรามีศึกสงครามเราก็ลืมนึกไปว่าเศรษฐกิจเราก็เจ๊งบงอยู่นะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ยืนแข็งจริงนั้นภายใต้เศรษฐกิจแบบนี้นั้นยื้อยากมากที่สุดนี่ก็จะเป็นประเด็นและรวมกระทั่งเรื่องนะครับเรื่องอัตราการว่างงานก็จะมีคือเราต้องเจออีกหลากหลายปัญหาในวันที่เรานี่นะครับเจอแทบทุกปัญหาความร้ายแรงทุกวิกฤตนั้นแต่เราโชคร้ายต้องมาเจอรัฐบาลที่อยู่ในสภาพพันแบบนี้เจอสภาที่อยู่ในสภาพนี้นะครับอีหลักอีเหลือแบบเป็นแบบนี้ความเป็นจริงนั้นเนี่ย
แย่ ทั้ง
เราไม่ควรเดินมาถึงจุดนี้ไม่ว่าสถานการณ์เรื่องเศรษฐกิจเรื่องชายแดนแต่ว่าอะไรก็ตามเมื่อปฐมบทการไม่ยืนตัวตรงซื่อตรงกับประชาชนนะครับมันก็นำพาลากเข้าไปสู่ทุกสถานการณ์อย่างที่ไม่ควรจะเป็นทีนี้อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเรื่องนิรโทษกรรมเอานิรโทษกรรมที่คุณณัฐวุฒิเขาเป็นประธานคณะกรรมาธิการ
อา ค่ะ
คืออย่างไรก็ตามนะครับผมก็รู้ว่ามีอะไรจะวางยาแต่ว่ามันเรื่องเล็กหรอกนะครับ
อ๋อมีวางยาด้วย
ผมก็พยายามจะผมเห็นนะครับแต่ว่า
อ๋อ
มันเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็คือว่าให้ไปดูตอนที่พรรคเพื่อไทยและวุฒิสภาต้องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของวุฒิสภาหลังจากไม่นะครับไม่กล้าโหวตในวาระที่3มาตรา291เทียบเท่ากับมาตรา
ในปัจจุบัน
256 ในปัจจุบันก็ไปแก้ไขรายมาตราเรื่องแรกที่ไปแก้คือที่มาของวุฒิสภาซึ่งเขาห้ามเป็น2สมัยติดต่อกันและก็ไปแก้ให้สามารถลงเลือกตั้งในสมัยต่อติดสามารถ ลงติดต่อกันได้
คือไม่มีข้อห้ามแล้ว
ไม่มีข้อห้าม ทีนี้ก็มีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยประเด็นนี้ ก็ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ตีตก นะครับเห็นว่าเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ เพราะเนี่ยนะครับก็ไปยกมือ อนุมัติเพื่อตัวเอง จากที่เคยลงไม่ได้มาลงได้
อืม
นะครับเทียบเคียงกรณีนี้เมื่อตัวเองก็จะได้ ผลของร่างพระราชบัญญัติอันนี้ด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องเนี่ย
อ๋อ
ไม่ควรที่จะไปเป็นคณะกรรมาธิการ หรือแม้แต่กระทั่ง
อืม
คนที่เป็นสสเนี่ย ไม่เป็นกรรมาธิการ ยังโหวตให้ความเห็นชอบยังไม่ได้เลยนะ เขาเรียกว่าเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์แต่ผมก็พูดให้คิดกันไปเถอะ
อืม
พอถึงเวลาเนี่ยนะครับผมก็เชื่อเนี่ยว่าจะมีการยื่นเรื่องเหล่านี้กันเข้าไป พูดง่ายๆว่าที่เดินมาทั้งหมดมันก็ฟาวกันเสียเปล่าละ
อ๋อ
นะครับเพราะว่า ก็พอจะเห็นปลายทางกันอยู่ วันนี้จะเถียงจะเรื่องนับคดีอย่างไรกันก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราดูกระดานกันเบื้องหน้าเนี่ย ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย รวมกระทั่งสถานการณ์นั้น ที่ว่าจะทำในขั้นตอนกรรมาธิการ2 เดือนนั้น ปัญหาว่าจะอยู่ถึง2 เดือนนี้กันนะ
อืม
คือทุกเรื่องราวนั้นเนี่ยนะครับมันเต็มไปด้วยปัญหาเพียงแต่ว่า ตั้งหลัก ข้อเท็จจริง คือเราต้องไม่ให้คนหิวไปหุงข้าว คนหิวหุงข้าวเนี่ยครับไม่แฉะก็ดิบ ไม่งั้นก็ล้นหม้อ ก็คือหมายความว่ากลัวจะไม่อิ่ม บอกหิวก็เนี่ย
รีบ
หิวเนี่ยกลัวมันน้อยไปก็ใส่เยอะเยอะก็ล้นหม้อล้นหม้อมันไม่แฉะก็ดิบอ่ะ คือสภาพการอะไรก็ตามอ่ะ ยิ่งเรื่องที่มันมีความละเอียดอ่อน เรื่องที่มันเคยมีตัวอย่าง จะต้องหลีกเลี่ยงเรื่องราวเหล่านั้นให้มากที่สุด เพราะเนี่ยนะครับถ้าไม่มีการหลีกเลี่ยงกันนั้น แม้ว่าระหว่างทางสมมุติว่าทำดี แต่ว่า ผลลัพธ์เนี่ยมันจบอย่างที่เคยจบ และมันก็มีแนวทางในการวินิจฉัยมาแล้ว
อืม
นะครับเรื่องนี้ผมก็จะฟังหรือไม่ฟังก็ตามแต่หมายความว่า ผมก็ทักท้วงเล็กๆให้ฟังแต่ว่า มันมีกรณีอย่างนี้และก็เป็นตัวอย่างและเคยมีคำแนวทางคำวินิจฉัยมาแล้ว
อืมเพราะก็เคยเห็นก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าจะเป็น คุณก่อแก้วเป็นคุณหมอเชิดชัยอะไรเหล่านี้ใช่ไหมคะที่ก็ต้องเหมือน
หมอเชิดชัยยังเข้าอยู่แต่กอแก้วมันถอนไป
ถูกตัดชื่อออกไป อ๋อ
หมอเชิดชัยผมเข้าใจว่า
ว่าแบบเอ๊ะ
รู้สึกจะไม่มีคดีอะไรนะ
อืม
คือเขาก็มันมีพวกโชคดีอยู่จำนวนหนึ่ง เช่นพวกปราศัยตอนเช้า พวกปราศัยนะครับ จากบ่ายเข้าสู่ดึกดื่นเนี่ยเข้าสู่ดึกเนี่ยไม่รอดสักคน
อืม
พวกปราศัยตอนเช้าเนี่ยหนักกว่าเพื่อนนะความจริง แต่รอดหลายคน
อืม
นะครับเพราะไอ้พวกที่ไปบันทึกพวกที่ฟ้องมันหลับไปแล้ว ทีนี้ไอ้พวกพราหมณ์ธรรมทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เป็นตัวสำคัญเนี่ยโดนทั้งนั้น
อืม
แต่ว่าพวกตอนเช้าความเป็นจริงนั่นเนี่ยเราไปฟังการปราศัยคดีมันก็เลยมาหมดแล้วนะผมเล่าคำขันให้ฟัง
อืม
ไอ้พวกไปปราศัยตอนเช้ารอดทุกคน ไอ้พวกปราศัยตอนเย็นโดนทุกคน
เออเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
เพราะว่าไอ้พวกที่ไปบันทึกไอ้พวกติดตามมันหลับไป เพราะฉะนั้นก็มอง แต่ว่าพอมันเรื่องราวนี่มันเดินมาถึงขนาดนี้ความเป็นจริงนั้น นะครับวันนี้ นอกจากวันระพีเป็นวันสำคัญทางบิดาแห่งกฎหมายไทยแล้วนั้น
อืม ค่ะ
ในประวัติศาสตร์การต่อสู้เนี่ย วันนี้ก็คือวันเสียงปืนแตก 7 สิงหาคม
อืม
2508 ที่บ้านนาบัวนะครับซึ่งเป็นเสียงปืนนัดแรก ของพรรคคอมมิวนิสต์ประกาศจับ อาวุธลุกขึ้นสู้เนี่ยนะครับด้วยกำลังอาวุธกับรัฐบาล
อืม
กว่าเสียงปืนจะสงบเนี่ยนะครับก็ จาก 2508 มา 66/23 นะครับแม้ว่าดับไม่สนิทก็เกือบสนิท ใช้ระยะเวลาทั้งสิ้น 25 ปี
นานมากเลยนะคะ
นะครับก็ใกล้เคียงกับความขัดแย้ง
ณปัจจุบันนี้
ณปัจจุบันนะครับที่สะสมกันมาก็ร่วม 20 ปี
แต่อันนั้นคือสู้รบจับอาวุธกันเลย
ไอ้นั่นเนี่ยนะครับก็คือกองทัพ แต่ละฝ่ายก็มีอาวุธสงครามกันทั้งสิ้น
อืม
ก็รบราฆ่าฟันกันเนี่ยทุกปีก็ตายฝั่งละเป็นพัน
อื้อฮือ
กองทัพรัฐบาลก็เป็นพัน กองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทยก็เป็นพัน กองทัพรัฐบาลทหารตำรวจก็วัดพระศรีมหาธาตุนะครับบรรดากองทัพปลดแอกก็ป่าเขาลำเนาไพร
อืม
นะครับคุณภูมิธรรมก็น่าจะรู้ดี เพราะก็เป็นคนขับรถให้อุดมศรีสุวรรณ สายนำของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับนั่นก็คือเกียรติภูมิของเขาอะ ที่ทำหน้าที่สำคัญนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะครับ ไอ้ฆ่ากันตายฝั่งละเป็นหมื่นนั่น ตัวเลขอาจจะมากกว่านั้นกันเสียด้วยซ้ำ มันจบลงกันด้วยความเข้าใจกันได้
ด้วยการให้อภัยกัน
และพูดคุยทำความเข้าใจ
เริ่มต้นกันใหม่ร่วมพัฒนาชาติไทย
แต่ว่าไอ้นี่คือปัญหาความขัดแย้งคนภายในชาติ ไอ้นั่นฆ่ากันตายจริง รบราฆ่าฟันในแต่ละยุทธภูมิ นะครับประเทศไทยถ้าไม่ให้อภัยกัน คุณภูมิธรรมจากพรรคคอมมิวนิสต์จะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมหรือรักษาการนายกควบมหาดไทยรองนายกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น พอนี่นะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากเลยยุคพลเอกเปรมมานั้นเนี่ย เรื่องนี้นี่แทบเป็นไปได้ยากนะ พลเอกเปรมขนาดนี้คณะยึดอำนาจไปยึดท่านท่านอย่างนิรโทษได้เลย และนี่นะครับความสำเร็จอยู่ที่การประกาศเป็นพระราชกำหนด น้อยครั้งที่จะเป็นพระราชบัญญัติ เพราะนี่นะครับอย่างไรก็ตาม ถ้าต้องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง การทำความเข้าใจ นะครับและยอมรับความเป็นจริงกันทั้งหมดนั้น มันจะเป็นเหตุของการตั้งต้น แต่ว่านี่ครับการเริ่มต้นกันด้วยความไม่เข้าใจ ก็จะเป็นประตูนำไปสู่ความขัดแย้งกันใหม่อีก ไอ้นั่นก็คือสภาพสิ่งที่เราเจอแม้ว่า ปัจจัยต่างๆภูมิรัฐศาสตร์มันได้เปลี่ยนนะครับเละเทะกันไปหมดแล้วณปัจจุบัน ไม่รู้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนกันหมดแล้วนะครับนี่คือโลกแห่งความเป็นจริง เพราะว่ามนุษย์ นะครับของแต่ละฝ่าย ก็นำไปสู่ได้รัฐบาลพันอย่างเนี้ย นะครับมันก็ไม่เหลือสภาพอะไรกัน แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ ผลมันยังคากันอยู่ ในเรื่องคดีเป็นจำนวนมาก นะครับเพราะฉะนั้นผมก็วาดหวังกันว่า จะอย่างไรก็ตามนั้น ในแต่ละเรื่องแต่ละราว นะครับควรที่จะมีช่องทาง นะครับผมนี่ก็เห็นด้วยกับแนวทางที่ไทยสร้างไทยก็เสนอ เช่นกรณี112เนี่ย ที่คุณหญิงสุดารัตน์ก็เสนอเนี่ยก็คือหมายความว่าความจริงผม ก็เห็นด้วยเรื่องแนวทางนี้กันมานาน ก็คาดโทษ
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าถ้าทำอีกทุกเรื่องราวที่เป็นคดีเดิมก็กลับมาสู่สถานะเดิม เพราะนี่นะครับอย่างไรก็ตาม นะครับเราเคย ให้อภัยเรื่องนะครับเรื่องที่ใหญ่
ค่ะ
นะเรื่องฆ่ากันตาย ฝั่งละเป็นหมื่นๆกันมาแล้ว
อืม
และนี่นะครับ ด้วยเจตนารมณ์ของพระเจ้าแผ่นดินตั้งแต่ทรงราชไม่ประสงค์จะทรงเอาโทษกับใครในเรื่องนี้ แต่ว่าเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยน มาจนถึงปัจจุบันนี้นั้นนะครับก็ทำให้สถานการณ์มันยุ่งยาก นะครับเพียงแต่ว่าช่องทาง เช่นการขอพระราชทานอภัย หรือการวางกรอบลักษณะการคาดโทษ นะครับทันบนเอาไว้ เช่นว่ามีโทษ20 ปีถ้าได้รับอภัยเนี่ย นะครับถ้าทำซ้ำเนี่ยกลับไปที่20นะ
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นสังคมก็จะได้มีความเข้าใจ จะได้นะครับมีความยำเกรง ต่อกฎหมายกันในแต่ละเรื่องราวแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่มันง่าย ในท่ามกลางความขัดแย้ง ที่ยังมีความคุกรุ่นระหว่างกันนะครับผมก็มองว่า นะครับในแต่ละปัญหา ถ้าเราคิดจะนับหนึ่งภายในกันเนี่ย นะครับมันก็ควรที่จะมีมาตรการ ที่คนอื่นๆฟังแล้วสบายใจด้วย นะครับก็คือหมายความว่า ประชาชนเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่สบายใจ นะครับที่เขารับกับการกระทำนี้ไม่ได้ แต่ว่านี่นะครับถ้าคาดโทษกันเอาไว้เนี่ย ก็แปลความกันว่าเป็นการป้องกัน
อืม
นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่มีคนขานรับ นะครับ
อืม
มันต้องยอมรับความเป็นจริงว่าทุกเรื่อง มันยากตามลำดับ
ค่ะ
และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ ในแต่ละเหตุการณ์ก็ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราว นะครับที่มันยังเป็นปัญหากันอยู่ ผมก็มองว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าคิดจะทำให้ประสบความสำเร็จ ต้องมานั่งดูว่าอะไรมันคือ หนทางที่มันไปไม่ได้
อืม
สองไปได้เนี่ยครับไปตายตอนจบ
อืม
นะครับมันก็ไม่มีประโยชน์เช่นเดียวกัน นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น ก็ถึงว่าแต่ละเรื่องที่มันผ่านกันมานั้นมันเป็นบาดแผล ราวลึกกันทั้งนั้น และในวันที่เราต้องมีเรื่อง กับภายนอกภายในก็เราก็ไม่สบายใจกันหลากหลายเรื่องราว
ค่ะ
เหมือนคนไทยไม่สบายใจนะครับผมก็ไม่อ้างทั้งหมดหรอกแต่ว่าก็เป็นจำนวนมากพอสมควร หรืออาจจะมากๆก็ได้ กับรัฐบาลในท่วงทำนองที่ผ่านมา และก็ปัจจัยอื่นๆถัดจากนี้ อันเป็นผลลัพธ์ในทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับคดีความต่างๆคือทุกเรื่องราวถัดไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ เราก็มองเห็นว่าเรื่องที่จะมีความขัดแย้ง เราก็พอจะเล็งเห็น และก็ปัญหาของชาติในแต่ละมิตินั้น เราก็พอที่จะเล็งเห็นเหมือนกันว่า อะไรแก้ได้อะไรแก้ไม่ได้ และต้องเอาคนพันไหนมาแก้ นะครับไอ้คนพันไหนไม่ควรจะเข้ามาสำหรับการแก้ไขปัญหาชาติ